ไปค่ะ วันนี้จะพาไปดูของอร่อยย่านพรานนกกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ร้านก็อยู่ตั้งตรงข้ามตลาดพรานนกนั่นเองนะคะ ตรงข้ามร้านทองเลยนะคะ ก็จะเป็นแถวๆนี้นั่นเองเห็นไหมคะ ชื่อว่าร้านต้าวเปาค่ะซาลาเปาโฮมเมดที่ทำมาเองนะคะ บอกเลยเครื่องแน่นๆนะคะ ไม่ใส่วัตถุกันเสียหรือสารกันบูดเลยนะคะ เมนูมีหลากหลายมากมายนะคะ เริ่มต้นราคาที่ 22 บาทเท่านั้น ชอบแบบไหนก็เลือกกันไปเลยนะคะ รวมทั้งน้ำเต้าหู้เขาก็มีขายนะคะ ถ้าซื้อเยอะๆก็ซื้อ 5 ลูก100ไปเลยนะคะ ตกลูกละ 20 บาทเองค่ะจากปกติลูกละ 22 บาท จากรูปที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นของสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ มีทุกรสชาติ คราวนี้พิงก็สั่งมาทุกรสเลยนะคะ บอกเลยเน้นๆจัดเต็มมากเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไส้ข้างในจะเป็นยังไง โอ้โห ไส้แน่นมากๆเลยดูสิคะ ดึงๆๆๆเลยน่าทานมากเลย ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ไม่พอเนื้อแน่นๆเลยค่ะ ไปชิมกันดีกว่า ไก่สไปซี่